สวัสดีค่ะ คุณครูกุ้งนะคะ วันนี้นะคะครูกุ้งจะมาสอนเรื่องการหาผลลบของจำนวนสามจำนวนค่ะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วิธีการลบเลขสามจำนวน ทำอย่างไร นักเรียนมาดูขั้นแรกนะคะ ขั้นที่หนึ่ง นำสองจำนวนแรกมาลบกันก่อน ขั้นที่สอง เวลาเราลบ เราจะไปลบที่หลักหน่วยก่อนเสมอ ขั้นที่สามนะคะ เมื่อได้ผลลบแล้ว ให้เอาจำนวนที่สามมาลบ ขั้นที่สี่ เมื่อลบเสร็จแล้วจึงจะได้ผลลัพธ์นะคะ ของจำนวนสามจำนวน ดังนั้นนักเรียนไปดูตัวอย่างข้อแรกนะคะ ตัวอย่างข้อแรก ห้าร้อยสิบห้า ลบกับสามร้อยเก้า ลบกับหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ วิธีทำค่ะ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่า การที่จะลบกันได้เราต้องเอาจำนวนสองจำนวนแรกมาตั้งลบกันก่อน ดังนั้นตัวตั้งก็จะได้เท่าไหร่คะ ห้าร้อยสิบห้า ลบกับสามร้อยเก้า ใช่ไหมคะ เวลาลบเราจะไปลบที่หลักหน่วยก่อนเสมอ เดี๋ยวข้อนี้คุณครูจะพานักเรียนทำก่อนนะคะ เดี๋ยวข้อต่อไป นักเรียนจะได้ทำพร้อมกับคุณครู นักเรียนลองดูนะคะ ห้าลบเก้า ลบได้ไหมคะ อ่า ลบไม่ได้นะ เพราะว่าห้าน้อยกว่าเก้า ลบไม่ได้ ดังนั้นเราต้องไปยืมหลักถัดไป หนึ่งถูกยืมไปจะเหลือ ศูนย์ ห้าไปยืมเขามาจะเป็น สิบห้า ดังนั้น สิบห้า ลบออกเก้าจะได้ หก โอเคนะคะ พอลบหลักหน่วยเสร็จเราก็ไปลบที่หลักอะไร ลบที่หลัก สิบ ดังนั้น ศูนย์ ลบออก ศูนย์ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ พอลบ หลัก สิบ เสร็จเราก็ไปลบที่หลักร้อย ห้า ลบ สาม มีค่าเท่ากับ สอง โอเคนะคะ ทีนี้เราจะได้ผลลบใช่ไหมคะ พอเราได้ผลลบ ของจำนวนสองจำนวนแรกที่ลบกันแล้ว เราก็เอา จำนวนที่สามมาลบออก จำนวนที่สามคืออะไร ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ดังนั้นเริ่มลบกันเลยค่ะ เวลาลบเราจะลบที่หลักหน่วยก่อนเสมอ หกลบออกห้าเหลือ หนึ่ง ศูนย์ลบสี่ลบได้ไหม ลบไม่ได้ ดังนั้นเราต้องยืมหลักถัดไป สองถูกยืมไปจะเหลือ หนึ่ง ศูนย์ไปยืมเขามาจะเป็นสิบ สิบลบออกสี่จะเหลือ หก ต่อไปลบหลักสิบเสร็จแล้วต่อไปไปลบที่หลักร้อย หนึ่ง ลบออกหนึ่งเหลือ ศูนย์ ดังนั้นคำตอบจะตอบ หกสิบเอ็ด นะคะ อย่าลืมนะตรงตอบตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ เดี๋ยวข้อสองนักเรียนทำไปพร้อมกันเลยนะคะ นี่คือข้อที่สอง โจทย์ในข้อที่สองมีอยู่ว่า หกร้อยเก้าสิบ ลบ สี่ร้อยยี่สิบห้า ลบ เจ็ดสิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเอาจำนวนสองจำนวนแรกมาลบกันก่อน สองจำนวนแรกคืออะไร ก็คือ หกร้อยเก้าสิบ ลบกับ สี่ร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ อันนี้คือสองจำนวนแรก ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนได้ไหมเอ่ยการลบสองจำนวนแรก เดี๋ยวไปดูพร้อมกับคุณครูนะคะ เวลาลบเราจะไปลบที่หลักหน่วยก่อนเสมอ ดังนั้น ศูนย์ลบห้า ลบได้ไหม อ่า ลบไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องไปยืมหลักถัดไป ดังนั้น เก้า ถูกยืมไปจะเหลือ แปด ศูนย์ไปยืมเขามาจะเป็น สิบ ใช่ไหมคะ สิบ ลบออกห้า เท่ากับ ห้า พอลบหลักหน่วยเสร็จเราก็ไปลบที่หลักสิบ แปด ลบออกสอง เท่ากับ หก พอลบหลักสิบเสร็จเราก็ไปลบที่หลัก ร้อย หก ลบออกสี่ เท่ากับ สอง พอเราได้ผลลบแล้ว เราก็เอาจำนวนที่สามมาลบออก จำนวนที่สามคืออะไร ก็คือ เจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมคะ สองร้อยหกสิบห้า ลบ เจ็ดสิบเก้า มีค่าเท่ากับนัก มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนพร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ก่อนอื่นเวลาลบเราจะลบที่หลักหน่วยก่อนเสมอ ดังนั้น ห้า ลบ เก้า ลบได้ไหม ถ้าลบไม่ได้ เราต้องไปยืมหลักถัดไป หลักถัดไปก็คือไปยืม หก หก ถูกยืมไป เหลือ ห้า ห้า ไปยืมเขามาเป็น สิบห้า ดังนั้น สิบห้า ลบออก เก้า จะเหลือ หก พอลบหลักหน่วยเสร็จ เราต้องไปลบที่หลัก สิบ แล้ว ห้า ลบ เจ็ด ลบได้ไหม มันลบไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องไปยืมหลักถัดไป สอง ถูกยืมไปจะเหลือ หนึ่ง ห้า ไปยืมเขามาจะเป็น สิบห้า ดังนั้น สิบห้า ค่ะ สิบห้า ลบออก เจ็ด จะเหลือ แปด พอลบหลักสิบเสร็จเราก็ไปลบที่หลักร้อย ทีนี้มาดูหลักร้อยค่ะ หลักร้อยมีตัวลบไหม ถ้าไม่มีก็ชักลงมาเลย ดังนั้นข้อนี้ค่ะ ตอบ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนทำถูกเหมือนคุณครูไหมคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าวิธีการลบสามจำนวน ขั้นแรก นักเรียนต้องเอาจำนวนสองจำนวนแรกมาบวกกันก่อน ขั้นที่สองก็คือต้องลบอะไรคะ ลบที่หลักหน่วย ขั้นที่สามเมื่อได้ผลลบของสองจำนวนแรกแล้ว เอามาลบกับจำนวนที่สามค่ะ พอลบกันเสร็จแล้วถึงจะได้ผลลัพธ์นะคะ สำหรับวันนี้ครูกุ้งก็ขอจบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ